การจัดงานเขาเรียกสมัยก่อนเรียกว่างานเกษตรนเรศวร
ค่ะ
จะคุ้นชินและคุ้นเคยกันมากกับการจำหน่ายเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรราคาถูกและพืชพันธุ์ที่เป็นพันธุ์
หลากหลายสายพันธุ์เลยพันไม้พันไม้
พืช หลากหลายสาย และเป็นพันธุ์ไม้ที่ดีนะครับมีทั้งพืชสวนพืชไร่แต่ตอนนี้เองครับมีการอัปเกรดระดับภาคเหนือตอนล่างเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
กับงานเกษตรนเรศวร เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม ครับนับเป็นมหกรรมงานเกษตรภาคเหนือตอนล่างครั้งที่ สิบแปด ใหญ่ที่สุดในพิษณุโลกภายใต้หัวข้อบูรณาการนวัตกรรมเกษตรยั่งยืนครับ งานนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กรกฎาคมภายใต้หัวข้อบูรณาการนวัตกรรมเกษตรยั่งยืนโดยนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เปิดที่ศูนย์ แสดงสินค้าออกไปครับแสดงนิทรรศการและจัดการประชุมนานาชาติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกซึ่งในวันนี้เองนอกเหนือจากการมีพิธีเปิดแล้วยังมีเรื่องของการเสวนาหัวข้อมุมมองเกษตรกรต่อผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อการผลิตพืชเศรษฐกิจไทย เนื่องจากภาคการเกษตรไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าห่วงครับทั้งด้านแรงงานเกษตรเริ่มมีน้อยลงและมีอายุมากขึ้นพื้นที่การปลูกที่ลดลงการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change นั่นเองครับ
ปีนี้จึงยกระดับการจัดงานเป็น เอ็กซ์โป ค่ะ เน้นการแสดงสินค้าและนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เกษตรกรนักวิชาการและผู้ที่สนใจ จะสามารถไปเพิ่มองค์ความรู้ และชมนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการเกษตร เพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดด้านการเกษตรค่ะ ในการลดต้นทุนเพิ่มพูนกำไร และใส่ใจในสิ่งแวดล้อมในอนาคต อาทินวัตกรรมโดรนเพื่อการเกษตร นวัตวิถีสำหรับ smart farmer ยกระดับธุรกิจพืช สัตว์ อาหารด้วยมาตรฐาน จี เอ พี และ จี เอ็ม พี ค่ะ
มุมมองของของนักวิชาการที่จะสามารถไปแนะนำก็คือการการให้ความรู้ครับให้ความรู้ความความเข้าใจว่าเอลนิโญหรือลานิญาเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงแล้วมันจะส่งผลต่อต่อพี่น้องเกษตรกรยังไงนะครับ แล้วเกษตรกรก็ต้องทำความเข้าใจว่า ว่ามันคืออะไรแล้วก็มามานั่งปรับ ปรับแผนการผลิตของท่านเองอีกทีหนึ่งนะครับส่วนแผนระยะสั้นนั้นถ้าเกิดมันมันเกิดขึ้นเร็วนะครับท่านอาจจะต้องเลือกครับเลือกอ่าเลือก เลือกว่าจะ ผลิตด้วยระบบใดนะครับ การเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันก่อให้เกิดสภาพแบบไหนแล้วท่านก็ต้องแก้ปัญหาอย่างเช่นถ้าเกิดขาดน้ำท่านก็ต้องหาหาแหล่งน้ำหา น้ำที่จะมาสนับสนุนนะครับถ้าท่านเจอศัตรูพืชที่ระบาดนะครับ สารปราบศัตรูพืชไม่สามารถที่จะควบคุมกำจัดได้ท่านก็ต้องอาจจะไปปรึกษานักวิชาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการบูรณาการหรือว่ามีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหาทางเลือกอื่นๆเข้ามา บริหารจัดการเพื่อไม่ให้ต้นทุนของท่านนั้นสูงจนเกินไปนะครับ